ฟิลิป มาโลนักสืบเอกชน ได้รับการว่าจ้างจากนายพลสเติร์นวูดเศรษฐีบ่อน้ำมันในแคลิฟอร์เนีย ให้ตามหาคนร้ายที่ใช้ภาพถ่ายวาบหวิวของคาเมน ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของตนมาขู่รีดทรัพย์ เมื่อได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับครอบครัวสเติร์นวูด มาโลก็สืบพบว่าลูกสาวทั้งสองของนายพลชรานั้นไม่ใช่หญิงสาวไร้เดียงสาแต่อย่างใด สามีของวิเวียนลูกสาวคนโต ซึ่งนายพลเข้าใจว่าหนีไปกับชู้รักนั้น แท้ที่จริงแล้วถูกยิงเสียชีวิต ด้วยน้ำมือของคาเมน ลูกสาวคนเล็ก และวิเวียนได้ขอให้เอ็ดดี้มาร์สเจ้าพ่อคาสิโนผู้ทรงอิทธิพล ช่วยเหลือน้องสาวด้วยการอำพรางคดี และนำศพไปทิ้งในบ่อน้ำมันของครอบครัวสเติร์นวูดด้วยการแลกเปลี่ยนกับการนำเงินจำนวนมากของครอบครัวไปเล่นพนันในบ่อนของเอ็ดดี้มาร์ส ฟิลิป มาโลอัศวินโรแมนติกแห่งสังคมเมืองที่เสื่อมทราม ต้องเลือกระหว่างการบอกความจริงกับนายพลสเติร์นวูดและทำให้นายพลที่เจ็บออดๆแอดๆต้องใจสลาย หรือการปกป้องศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของชายชาติทหาร ด้วยการเก็บความลับนี้ไว้เอง และดำเนินการกับสองสาวด้วยวิธีนอกกฎหมาย จะไปสนอะไรว่าจะไปอยู่ไหนถ้าคุณตายไปแล้ว จะสนไหมว่าอยู่ในบ่อโสโครกหรือในหอคอย หินอ่อนบนยอดเนิน คุณตายแล้วนี่ หลับไม่ตื่นก็คงไม่ต้องสนใจเรื่องแบบนั้นอีก น้ำมันกับน้ำก็จะเหมือนลมกับอากาศ เพราะยังไงคุณก็หลับไม่ตื่น ไม่ต้องสนแล้วว่า ตายไปด้วยวิธีที่เลวแค่ไหน หรือล้มลงตายที่ไหน ภาษาภาพพจน์ ภาษาภาพพจน์คือ ภาษาเปรียบเปรยที่ทำให้เกิดภาพในจินตนาการของผู้อ่าน เช่น The Big Sleep ที่อาจแปลได้ว่าการนอนหลับยาว ถูกนำมาใช้เปรียบกับความตาย หรือการหลับไม่ตื่น ในบริบทของนวนิยายเรื่องนี้ เรมอน Chandler นักเขียนวรรณกรรมสืบสวนสอบสวนชาวอเมริกัน ผู้เขียน The Big Sleep ขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในการใช้ภาษาวิจิตรในงานประพันธ์ของเขา ลักษณะเด่นประการหนึ่งของการใช้ภาษาของ Chandler คือ การใช้ภาษาภาพพจน์ที่เกินความคาดหมายของผู้อ่าน ซึ่งเกิดจากการเปรียบสิ่งที่มักไม่พบ การนำมาเปรียบเทียบกัน ชวนคิด ภาษาภาพพจน์จากวรรณกรรมเรื่อง The Big Sleep ต่อไปนี้ทำให้เกิดภาพใดในใจ ก ประตูทางเข้าคฤหาสน์สเติร์นวูดนั้น ช้างอินเดียวิ่งเข้าได้ทั้งโขลง ข ต้นไม้มีใบและก้านอวบเนื้อ เหมือนกับนิ้วมือที่เพิ่งถูกล้างมาใหม่ๆของคนตาย ค ดวงตาที่หรี่มองของหล่อนนั้นว่างเปล่า เหมือนช่องดวงตาบนหน้ากาก